โอ้ยเยอะอ่ะไอ้ ยายผู้หญิงบ้าเป็นบ้าอะไรอีกอะโอ้ย
นายเล่าเรื่องอีโก้ให้คุณนายฟังเหรอ
นักฆ่าที่จะฆ่าเธอนะเหรอ
เกี่ยวอะไรกับนาย
ทำไมจะไม่เกี่ยวล่ะ เกะกะจะตายไปเขาฆ่าเธอไม่เป็นไรรอให้เคลียร์งานที่เมืองไทยเสร็จก่อนสิเกะกะฉันทำงาน
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้
เฮ้ย นี่ นี่ขวานเหรอเฮ้ย
โอ้ เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ฆ่ามันซะจะได้จบไป
ฮะ พาไปโรงพยาบาล
หา
มาเร็วเร็ว
อะไรอ่ะ
อดทนไว้
ข้างหน้าก็ห้องฉุกเฉินแล้วทิ้งไว้ตรงนี้แหละไม่งั้นเดือดร้อนแน่
นี่ อย่าตายนะฉันรอให้นายมาปีหน้า
ไปเร็ว
เฮ้ย
นี่ไม่ได้นะเธอต้องพูดให้รู้เรื่องเธอกับอีโก้ไปอะไรกันแน่เนี่ย
ไม่เกี่ยวกับนาย
เธอชอบเขาเหรอ
พูดอีกรอบสิ
ถ้าไม่ชอบเขาแล้วพาไปส่งโรงพยาบาลทำไมอ่ะ
ชาตินี้ฉันรักเจี้ยนอี้ที่สุดฉันไม่มีวันชอบคนอื่น
จ้าฉันพูดผิดเองโทษทีนะใช่เธอรักแฟนที่ตายไปแล้วที่สุดเลยปล่อยก่อน โอ้ย นี่ พาเขาไปส่งโรงพยาบาลเขาไม่ตายแล้วย้อนกลับมาฆ่าเธอทำไงอ่ะ
ปีหน้าครบรอบวันตายอาจารย์เขาก็จะกลับมาอีก
มีกำหนดวันด้วยเหรอ นี่เป็นแบบนี้ทุกปี เขาฆ่าเธอไม่ได้เธอก็ไม่ฆ่าเขาเธอไม่รำคาญเหรอ
มันคือหลักฐานความรักของฉันกับเจี้ยนอี้
ความรักต้องมีหลักฐานด้วยเหรอ
อาจารย์ของเขา ฉันกับเจี้ยนอี้เป็นคนฆ่าเอง อีโก้กลับมาแก้แค้น ฉันก็จะนึกถึง ตอนที่ฉันทำงานกับเจี้ยนอี้ ปีละหนึ่งครั้ง ฉันรู้สึกว่าเจี้ยนอี้ เขายังอยู่กับฉัน
เธอก็เลยรอให้เขามาฆ่าเธอทุกปีแต่เธอก็ไม่ฆ่าเขามันทำให้เธอรู้สึกว่าเหมือนยังอยู่กับแฟน อ๋อ แต่ทำไมแต่งตัวแบบนี้
วันนั้นฉันกับเจี้ยนอี้ แต่งตัวเป็นคู่รักไปทำงาน อ๋อจะใส่ชุดนี้ไงล่ะ เจี้ยนอี้ชมว่าฉันสวยด้วย
สวยมาก